ก็ถือว่าทางกระทรวงพาณิชย์เองก็ยืนยันนะคะว่าในส่วนของโครงการนี้ผู้ได้รับประโยชน์ก็คือชาวนาแล้วก็จะสามารถปลดหนี้ได้ภายใน
ค่ะ
สาม ปี เพราะฉะนั้นจะเดินหน้าในส่วนของโครงการนี้ต่อถึงแม้ว่าจะมีหนังสือคัดค้านนะคะ
ใช่นะคะในส่วนของอาจารย์นิด้าเองก็ต้องไปรวบรวมข้อมูลเพราะว่า
ใช่ค่ะ
มีการตีกลับไปนะคะเนื่องจากว่าข้อมูลเนี่ยไม่เพียงพอสำหรับการประชุมครม.ในวันนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่น่าจับตามองเพราะว่าเกิดปัญหานะคะมีปัญหาความเดือดร้อนนะคะสำหรับตัวแทนเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงไก่แล้วก็เลี้ยงไก่ไข่วันนี้จะมีการเดินไป
ค่ะ ค่ะ
ยื่นหนังสือนะคะให้กับนายกรัฐมนตรีด้วย
ทำเนียบอืม ใช่ค่ะที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะจะไปยื่นหนังสือเพราะว่าตอนนี้ปัญหาราคาไข่ตกต่ำเนี่ยกำลังเพิ่มสูงขึ้นนะคะขณะที่ต้นทุนของอาหารสัตว์ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดเออหรือว่าจะเป็นในส่วนของกากถั่วเหลืองที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาเพิ่มสูงขึ้นส่งผลนะคะทำให้ตอนนี้ขาดทุนอย่างหนักทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งก็นอกจากไก่เนื้อเองนะคะไก่หน้าฟาร์มราคาของไข่เองนะคะก็มีปัญหาค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้นะคะกับทางด้านคุณฉวีวรรณคำภาค่ะนายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะสวัสดีค่ะคุณฉวีวรรณคะ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณนุจรีคุณปวีณาค่ะค่ะ
ค่ะได้ยินชัดเจนดีนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะในการเดินทางไปยื่นหนังสือของตัวแทนเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงไก่ข้อเรียกร้องที่อยากจะให้ภาครัฐมาช่วยดูแลมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
คือจริงๆแล้วนะคะ เรื่องของเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่นะคะอ่าเนี่ยเขาก็เดือดร้อนนะมามานานแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากราคาไข่ที่ตกต่ำนะคะ แล้วก็อาหารสัตว์แพงมากๆเลยอะนะคะ ซึ่งอ่ามันก็แพงมาอย่างนี้ตั้งแต่ตั้งแต่หลายเดือนมาแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทางรัฐทางเกษตรกรผู้เลี้ยงก็พยายามขอร้องไปยังทางกรมการค้าภายในให้ดูแลช่วยเหลือเขาบ้าง แต่ก็ยังไม่มีผลอะไรกลับมายังเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่เลย ซึ่งเป็นรายย่อยๆที่เลี้ยงประมาณหมื่นตัวสองหมื่นตัวห้าพันตัวอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งทั่วประเทศเนี่ยขณะนี้เขาเดือดร้อนหนักเลยค่ะ
ค่ะ
อีกประการหนึ่งบางแห่งเนี่ยน้ำก็จะท่วมเนื่องจากว่าฝนมีพายุอะไรอย่างเนี้ยนะคะ ก็ทำให้ไหนอาหารไก่ก็จะไม่มีกิน ไหนไข่ก็ขายไม่ค่อยได้เพราะราคามันตกต่ำด้วย
ค่ะ
แล้วก็ขายไม่ออกด้วย อีกประการหนึ่งก็ยังแถมน้ำก็จะท่วมต้องไปต่อสู้กับเรื่องน้ำด้วยโอ๊ยความทุกข์ยากทั้งหลายทั้งปวงขณะนี้เขาเดือดร้อนกันมากเลยนะคะ
ค่ะที่บอกว่าย่ำแย่นี่ในส่วนของราคาไข่ไก่หน้าฟาร์มตอนนี้อยู่สักประมาณเท่าไหร่คะคุณฉวีวรรณ
ค่ะ
คือคืออ่าตอนนี้เนี่ยนะคะ
คะ
ถ้าเป็นไข่คละเนี่ย ก็ขายกันอยู่แค่สองบาทยี่สิบสตางค์อะนะคะ
ค่ะ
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 สองบาทยี่สิบสตางค์แล้วก็ถ้ามาคัดเป็นเบอร์เบอร์ก็อาจจะได้อีกสักสิบสตางค์ต่อเบอร์ต่อเบอร์หนึ่งอะนะคะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งต้นทุนการผลิตจริงๆแล้วของเขาเนี่ยต้องเกือบต้นทุนมันต้องเกือบสามบาทอยู่แล้วสองบาท
อืม
ค่ะ
เจ็ดสิบแปดสิบอยู่แล้วนะนะคะ ซึ่งอาหารสัตว์ขนาดนี้มันแพงมากนะคะแล้วเข้ามาขายอยู่ขนาดนี้เขาก็ขาดทุนฟองนึงเกือบห้าสิบสตางค์เนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเกษตรกรที่เลี้ยงไก่ไข่เนี่ยมีรายใหญ่รายเล็กนะคะแต่ส่วนใหญ่ที่เขาทนไม่ไหวเนี่ยคือรายรายย่อยๆรายเล็กเนี่ยซึ่งพวกนี้เขาไม่ได้อยู่ในธงฟ้านะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีแต่รายใหญ่ๆอ่ะที่เข้าไปอยู่ในธงฟ้าที่ส่งให้กับกระทรวงกรมการค้าภายในอันนั้นเขายังมีเงินที่จะชดเชยกลับมาให้กับรายใหญ่ๆแต่เกษตรกรรายเล็กเนี่ยขายไข่อยู่ขณะนี้เนี่ยไม่มีใครช่วยเหลือเขาเลยอะค่ะเขาก็เขาก็สู้ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้มาตรการในการช่วยเหลือจากภาครัฐไม่ลงไปถึงเกษตรกรรายย่อยๆเลยเหรอคะ
ไม่ไม่ถึงนะคะก็จะไปแจกอยู่ที่รายใหญ่ๆอ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยทางหน่วยงานราชการเนี่ยเขาจะไปมองแต่ภาพใหญ่ๆที่เลี้ยงกันคนหนึ่งเป็นหลายๆแสนแสนแสนตัวอะไรเนี่ยแล้วก็จะเขาก็จะเรียกอันเนี้ยมาคุยกันเนี่ยนะคะแล้วก็ มาตรการในการช่วยเหลือก็จะไปถึงพวกนี้หมดซึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องหันไปดูรายย่อยทั้งประเทศด้วยอ่ะซึ่งมีอยู่หลายหลายแสนฟาร์มหลายหมื่นฟาร์มทั้งประเทศน่ะนะคะ
ค่ะ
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 ค่ะ คุณฉวีวรรณคะในส่วนของข้อเรียกร้องจากทางด้านของเกษตรกรที่บอกว่าจะเดินทางไปทำเนียบรัฐบาลวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ที่มีการเรียกร้องบอกว่าให้เข้ามาช่วยเหลือ
ค่ะ
สองบาทแปดสิบ สตางค์ต่อฟองนี่เพียงพอมากน้อยแค่ไหนคะ
อ่าคือขณะนี้นะคะต้นทุนการผลิตเนี่ย เขาขาดทุนอยู่ฟองละถึงห้าสิบสตางค์นะคะขณะนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะถ้าจริงๆแล้วต้นทุนมันก็มันก็ต้องถึงสองบาทเจ็ดสิบแปดสิบแล้วแต่แล้วแต่ระยะขนส่งใกล้ไกลด้วยเหมือนกันนะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ได้ประชุมกัน หลายๆจุดของเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่นะคะว่าจะขอว่าให้ทาง รู้สึกจะเข้าไปหาท่าน นายกเลยนะคะแต่คงคิดว่าคงไม่มีโอกาสได้เข้าไปพบหรอก
อืมค่ะ
ค่ะ
อย่างดีก็แค่ไปที่ตรงที่เรื่องยื่นเรื่องราวร้องทุกข์เท่านั้นเองอะถ้าเผื่อไม่มีเส้นสายอยู่ข้างในในการที่จะช่วยพานำพาเข้าไปไม่มีโอกาสอยู่แล้วนะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณฉวีวรรณพอจะทราบไหมคะว่าเกษตรกรจะไปกันสักประมาณกี่โมงคะวันนี้ค่ะ
ค่ะ คือเขาโทรมาบอกที่สมาคมนะคะว่าเขารวมรวมกันที่จะไปที่ ที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเราเองเนี่ยเราก็มีประสบการณ์เรื่องนี้มาเนี่ยถ้าเราไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ในในทำเนียบคอยรอดูแลเราอยู่เนี่ย
ค่ะ
โอกาสอย่างดีก็แค่ไปยื่นยื่นที่หนังสือที่เรื่องราวรับร้องทุกข์เท่านั้นเองโอกาสที่จะพบผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่มีค่ะทางเราเองเราก็เลยไม่ค่อยได้สนใจตรงนี้นะคะแล้วเราก็
ค่ะ
เคยออกข่าวไปหลายครั้งหลายหนเหมือนกันในฐานะนายกสมาคมเนี่ยนะคะว่าเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่ไก่เนื้อ หรือว่าจะเป็นหมูก็แล้วแต่ซึ่งตอนนี้มันย่ำแย่เหลือเกินเพราะต้นทุนอาหารสัตว์แพง
ค่ะ
ค่ะ
ประกอบกับว่า มีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เห็นยังเงียบกันหมดไม่เห็นมีอะไรที่จะดูแลช่วยเหลือมาเขาก็เลยคิดว่าเขาควรที่จะต้องช่วยตัวเองกันนะนะคะค่ะ
ค่ะส่วนสถานการณ์ของไก่เนื้อเป็นยังไงบ้างคะเมื่อสักครู่นี้บอกว่าราคาของไก่เนื้อก็ตกต่ำด้วยเหมือนกัน
ตกต่ำค่ะตอนนี้ที่ขายกันอยู่บางทียี่สิบแปดบาทนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สามสิบบาทแต่ราคาต้นทุนจริงๆฮาน่าฟาร์ม
หน้าฟาร์มเหรอคะ ค่ะ
ราคาต้นทุนจริงๆของเขาเนี่ยถึงสามสิบแปดบาทนะคะที่เกษตรกรที่เขาเลี้ยงกันอยู่เลี้ยงอิสระนะคะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนตรงนี้เนี่ยเคยเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลในส่วนของเกษตรกรกลุ่มที่เลี้ยงไก่เนื้อบ้างไหมคะ
ค่ะ คือเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่เนื้อเนี่ยนะคะเขาก็พยายามรวมรวมตัวกันอยู่ว่าเขาก็คุยกันนะคะประชุมกันบอกว่าเขาก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บางรายก็ ถึงขนาดว่าต้องขอพักก่อนเพราะว่า ของเขาของไก่เนื้อยังดีนะคะถ้าขาดทุนมากๆแล้วเป็นรายย่อยเนี่ยเขาก็ยังไม่เลี้ยงได้นะคะ
อืม
แต่ถ้าไปมองดูถึงเรื่องคนเลี้ยงไก่ไข่เนี่ยคือไก่ไข่เนี่ยเข้าเข้าไข่ เข้าไก่ไข่เข้าไปเลี้ยงแต่ละครั้งเนี่ยนะคะมันอยู่ถึงสองปีสามปีนะคะแต่ถ้า
ค่ะ
ค่ะ
ไก่เนื้อเนี่ยมันแค่สี่สี่สิบมา สูงสุดก็สี่สิบสองวันก็จับขายได้หมดเพราะฉะนั้นความคล่องตัวของเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่เนื้อเนี่ยถ้าไม่ไหวเขาก็หยุดไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ของไก่ไข่นี่สิคะพอเข้าเลี้ยงไปแล้วเนี่ยมันจะยืดยาวนานเลยมันจะยืนกงอยู่นานเลยนะคะ
อืม ค่ะ
อืม ค่ะ ในส่วนของการที่อยากจะให้รัฐบาลเข้ามาพยุงราคากับเรื่องของลดต้นทุนมีเรื่องอื่นอีกไหมคะที่อยากจะให้รัฐบาลแก้ไขค่ะ
ค่ะ คือคือจริงๆแล้วรัฐน่าจะช่วยดูบ้างนะคะในวงจรของเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่เนื้อไก่ไข่แล้วก็ รวมไปถึงเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะคะจะเป็นหมูเป็นอะไรทั้งหมดเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยต้นทุนอาหารสัตว์เนี่ยมันแพงมากๆเลยนะคะโอเคเราเรายอมรับว่าโลกทั้งโลกเนี่ยมันร้อนมันมันเกิดการภาวะขาดแคลนนะคะแต่อย่างในเมืองไทยเนี่ยอย่างข้าวโพดเนี่ยเรายังมีโอกาสในการที่ว่าจะช่วยเหลือให้ให้ราคามันมันแบบว่าอย่าให้แพงมากนักนะคะจะได้
ค่ะ
ค่ะ
มามาชดเชยเกี่ยวกับเรื่องต้นทุนการผลิตได้บ้างนะคะในขณะที่รัฐบาลเนี่ยก็ดูแล
ค่ะ
เกษตรกรผู้ปลูกอย่างเรื่องของปลูกข้าวอย่างอื่นนะคะจะเป็นมันเป็นข้าวเป็นข้าวโพดอะไรทุกอย่างแต่ทำไมเขาไม่เคยดูแลเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เลยนะคะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
อีกทั้งอีกทั้งประการสถาบันการเงินนะคะที่ว่าเป็นของรัฐเนี่ยก็น่าจะมาดูแลให้ฟาร์มดูแลใกล้ชิดกว่านี้นะคะ
ค่ะ คุณฉวีวรรณคะถ้าหากว่าวันนี้ตัวแทนเกษตรกรยื่นหนังสือให้ท่านนายกแล้วยังคงไม่ได้รับการแก้ปัญหาจะมีการดำเนินการต่อไปยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาเขาคงจะย้อนกลับมาปรึกษาทางสมาคมอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วถ้ามีอะไรเนี่ยเราจะเรียนให้ทราบก่อนค่ะ
ค่ะ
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 ค่ะ คุณฉวีวรรณคะ
ค่ะนะคะ
มีอะไรจะฝากถึงผู้บริโภคคนไทยไหมคะตอนนี้ค่ะ
ค่ะคือผู้บริโภคทั้งไก่ไข่ไก่เนื้อเนี่ยนะคะตอนนี้ไก่ไข่ถูกมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
เกษตรกรก็บางทีก็ขายไม่ค่อยได้ด้วยซ้ำไปอ่ะนะคะแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยส่วนไก่เนื้อก็เหมือนกันตอนนี้ก็ถูกมากๆเลยแต่ถ้าหากว่าผู้บริโภคเองเนี่ยนะคะก็ไปซื้อตามแถว ตลาดนี่จะแลดูว่าแพงแต่จริงๆแล้วเกษตรกรผู้เลี้ยงจริงๆอ่ะถูกมากๆขาดทุนกันเรียกว่าย่อยยับเลยอ่ะตอนนี้นะคะเพราะต้นทุนการผลิตก็สูงมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะยังไงก็ขอเชิญชวนทุกท่านให้ทานไข่ทานไก่มากๆนะคะเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ฉวีวรรณมากนะคะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณฉวีวรรณคำพานะคะ
ค่ะ
นายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ อย่างแรกก็น่าเห็นใจนะสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงไก่ไข่เองก็ดี
อืม
ไก่เนื้อเองก็ดีนะคะรวมไปถึงเลี้ยงสัตว์อื่นๆก็ดี
ค่ะ
แต่ว่าไก่ไข่เนี่ยอาจจะมีปัญหาหน่อยเพราะว่าระยะเวลาในการเลี้ยงมันสองปี
ใช่